ชุดตำนานเล็กเซี่ยวหงตอนหมู่ตึกภูติพราย โกวเล้ง น.นพรัตน์ ลงเรือลำเดียวกัน การหลบหนียังไม่สิ้นสุดความมืดย่างกรายมาอีกคราในความมืดได้ยินแต่เสียงหอบหายใจเป็นเสียงหอบหายใจของผู้คนสองคน ซุ้มเสียงหยุดชะงักลงคนก็ล้มลง ไม่ว่าเบื้องล่างเป็นดินแห้งก็ดีเป็นโคลนเลนเปียกชื้นก็ดีทั้งสองไม่มีหนทางเลือกอื่นอีก หลังจากที่มังกรขาวเสียชีวิตเล็กเซี่ยวหงก็แบกต๊กโกมุยขึ้นหลังหลบหนีสืบต่อ จวบจนมืดค่ำต่างเหน็ดเหนื่อยจนสิ้นเรี่ยวแรง ยามมองฝ่าความมืดไปทุกระยะต้นไม้หลายต้นจะปรากฏประกายฟอสฟอรัสคล้ายแสงดาวจุดหนึ่ง ลำแสงอ่อนจางยิ่งต่อให้อยู่ในความมืดมิดก็ต้องจับตาสังเกตจึงพบเห็นได้ ขอเพียงมีแสงสว่างเล็กน้อยประกายฟอสฟอรัสจะหายสาบสูญ เล็กเซี่ยวหงพลันถามว่า หากเดินทางไปตามประกายฟอสฟอรัสสามารถออกจากป่าทึบนี้ ท่านมั่นใจ ตกโกมุยแม้เหน็ดเหนื่อยจนไม่สามารถกล่าววาจาแต่มิอาจไม่ตอบเนื่องเพราะมันทราบว่าเล็กเซี่ยวหงต้องถามต่อดังนั้นหอบหายใจกล่าวว่า เรามีความมั่นใจ เนื่องเพราะขอเพียงท่านมีข้อตกลงกับพวกมันพวกมันจะไม่หักหลังท่าน เล็กเซี่ยวหงถามอีกว่า พวกมันเป็นใครเป็นคนในหมู่ตึกหรือไม่ เป็นหมู่ตึกอะไรท่านมีข้อตกลงใดกับพวกมัน ตกโกมุยไม่ตอบคำฟังจากเสียงลมหายใจของมันคล้ายหลับไปแล้ว ไม่ว่ามันหลับแล้วหรือไม่แสดงว่ามันตกลงใจปฏิเสธการตอบคำถามนี้อีกครา เล็กเซี่ยวหงได้แต่ปิดปากลงถึงกับคิดพริ้มตาหลับไหลสักครา แต่เล็กเซี่ยวหงพานนอนไม่หลับ ประกายฟอสฟอรัสสว่างวูบวาบบัดเดี๋ยวใกล้บัดเดี๋ยวไกล มีแต่อยู่ในความมืดมิดสนิทจึงสังเกตเห็นรหัสลับซึ่งทำจากประกายฟอสฟอรัส หากจุดชุดไฟส่องหากลับมองไม่เห็นตอนกลางวันยิ่งดูไม่ออก ดูท่าคนในหมู่ตึกชาญฉลาดจริงๆแผนการของพวกมันรอบคอบรัดกุมยิ่ง ตกโกมุยจะนำเขาไปยังหมู่ตึกนั้นหรือไม่ มันมีข้อตกลงกับคนในหมู่ตึกเขากลับไม่มี หากเขารุดไปพวกมันจะรับเขาหรือไม่ สถานที่นั้นลึกลับสุดยอดจริง แม้แต่ไซมึงช่วยสอกก็หาไม่พบหรือ ฉะไหนมีแต่คนที่ตายแล้วจึงไปยังหมู่ตึกนั้นได้ เล็กเซี่ยวหงนอนไม่หลับเนื่องเพราะเขามีปมปัญหามากมายต้องขบคิด ต้องรอถึงเวลาใดจึงคลี่คลายปมปริศนานี้ได้ ความมืดมิดสนิทก็เป็นความเงียบชนิดหนึ่ง เสียงลมหายใจของต๊กโกมุยค่อยๆเปลี่ยนเป็นสม่ำเสมอฟังไปคล้ายเสียงดนตรี มวยมวยแบกตุ๊กตาทารกเดินดูดอกไม้ภายในสวนตุ๊กตาร้องไห้เรียกมารดานกน้อยบนต้นไม้หัวร่อร่า ไม่ทราบเพราะเหตุใดเล็กเซี่ยวหงหวนนึกถึงบทเพลงเมื่อวัยเด็กขึ้นมา เล็กเซี่ยวหงก็รู้สึกหน้าหัวร่อยิ่งแต่ไม่ทันหัวร่อออกมาในความมืดพลันบังเกิดเสียงแผดร้องดังขึ้น คนผู้หนึ่งดีดกระดอนขึ้นมาจากนั้นร่วงฟาดลงไปในโคลนเลนอีกครา เล็กเซี่ยวหงถามโพลงว่า ท่านเป็นไรแล้ว ไม่มีผู้ใดตอบคำเนิ่นนานให้หลังในความมืดค่อยบังเกิดเสียงครางของต๊อกโกมุ้ยดังขึ้นคล้ายได้รับบาดเจ็บ เป็นผู้ใดลอบทำร้ายมัน ชั่วครู่ให้หลังค่อยได้ยินเสียงต๊อกโกมุ้ยครวญครางว่า งู งูพิษ เล็กเซี่ยวหงระบายลมหายใจกล่าวว่า ท่านทราบได้อย่างไรว่าเป็นงูพิษ ตำแหน่งที่เราถูกกัดเพียงรู้สึกชาไม่เจ็บปวดแม้แต่น้อย เล็กเซี่ยวหงถามว่าปากแผลอยู่ที่ใด บนไหล่ซ้าย เล็กเซี่ยวหงคลำหาจนพบไหล่ซ้ายมันฉีกเสื้อผ้าขาดออกปลายนิ้วกระทบถูกเนื้อบวมก้อนหนึ่งดังนั้นก้มศีรษะลงอ้าปากดูดบริเวณนั้นโดยแรง ดูดจนตกโกมุ้ยส่งเสียงออกมาจึงยุติ เล็กเซี่ยวหงถามอีกว่าท่านรู้สึกเจ็บปวดแล้ว เมื่อรู้สึกเจ็บปวดแสดงว่าพิษงูที่ปากแผลถูกดูดออกมาจนหมดสิ้นแล้ว เล็กเซี่ยวหงระบายลมหายใจอีกครากล่าวว่า หากท่านยังหลับได้ก็หลับสักคราหากหลับไม่ลงก็ก้ำกลืนสักครู่จะอย่างไรฟ้าใกล้สว่างแล้ว ตกโกมุ้ยครวญครางชั่วขณะพลันยิ้มออกมากล่าวว่า ท่านความจริงไม่ต้องทำเช่นนี้ อ้อ ตอนนี้ท่านเมื่อทราบทางออกไฉนไม่ทอดทิ้งเราไปเพียงคนเดียว เล็กเซี่ยวหงกล่าวช้าๆว่า อาจบางทีเนื่องเพราะท่านยังยิ้มออก ตกโกมุ้ยไม่เข้าใจเล็กเซี่ยวหงกล่าวสืบต่อ ข้าพเจ้าเห็นว่าคนผู้หนึ่งขอเพียงยิ้มออกไม่อาจนับเป็นคนไม่ยอมรับผู้ใดเป็นญาติ ฟ้าพอสว่างประกายฟอสฟอรัสชี้ทางยิ่งมองไม่เห็นตอนนี้ฟ้าใกล้สว่างแล้วเล็กเซี่ยวหงนับว่าได้พักผ่อนชั่วขณะหนึ่ง พละกำลังของบุคคลบางคนคล้ายไฟป่าของทุ่งหญ้าสามารถลุกไหม้อีกทุกขณะจิต เล็กเซี่ยวหงคือคนชนิดนี้ คนทั้งสองเดินทางต่อในที่สุดออกจากป่าไม้กินคนมา เบื้องหน้าเป็นฟ้าเขียวแถบหนึ่งอรุโณทัยเพิ่งลอยขึ้นจากภูเขาไกลตาในสายลมแฝงกลิ่นหอมของใบไม้แรกแย้มบนภูเขาไกลตา ภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่องเกล็ดน้ำค้างแวววาวดุจสายตาของคนแรกรัก เล็กเซี่ยวหงขยี้ตาตัวเองแทบไม่เชื่อว่านี่เป็นความจริง นี่นับเป็นปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ ตกโกมุ้ยหมอบฟุบบนหลังเล็กเซี่ยวหงพลันถามว่า เบื้องหน้ามีต้นสนใหญ่ต้นหนึ่งหรือไม่ มีจริง ต้นสนโบราณต้นหนึ่งยืนต้นอยู่ท่ามกลางดงหินเพียงเดียวดายห่างจากป่าทึบไกลโขคล้ายไม่ยอมลดตัวลงอยู่ร่วมกับไม้เลื้อยธรรมดา ตกโกมุ้ยถามอีกว่า ใต้ต้นสนมีหินใหญ่ก้อนหนึ่งหรือไม่ มีจริง เป็นหินเขียวโตเท่าพื้นโต๊ะก้อนหนึ่ง เนื้อหินงามเพียบพร้อมละเอียดอ่อนราวกับหยก เล็กเซี่ยวหงเดินไปทรุดนั่งลงบนหินเขียววางร่างตกโกมุ้ยที่แบกบนหลังลงระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่า พวกเรานับว่าออกจากป่าทึบแล้ว ตกโกมุ้ยหอบหายใจกล่าวว่า น่าเสียดายที่สถานที่นี้ไม่อาจนับเป็นสถานที่อันปลอดภัย แต่ข้าพเจ้านับว่าไม่ได้ถูกต้นไม้กินคนกลืนกินลงไป น่าเสียดายที่ท่านสามารถเสียชีวิตใต้คมกระบี่ไซมึงช่วยสอทุกขณะจิต เล็กเซี่ยวหงฝืนยิ้มกล่าวว่า ท่านสามารถกล่าวคำพูดที่สร้างความปิติยินดีแก่ผู้คนหรือไม่ เราเพียงคิดบอกต่อท่านประการหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงกำลังฟัง ตกโกมุ้ยกล่าวว่า ในโลกความจริงไม่มีผู้ใดสามารถช่วยเหลือท่านแต่ท่านกลับช่วยตัวเอง อ๋อ เมื่อครู่ตอนที่ท่านช่วยเรารอดจากงูพิษเท่ากับช่วยตัวเอง ท่านความจริงไม่คิดนำข้าพเจ้าไปยังหมู่ตึกนั้น ตกโกมุ้ยผงกศีรษะกล่าวว่า แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนความตั้งใจแล้วเนื่องเพราะต่อให้เราเป็นคนไม่ยอมรับผู้ใดเป็นญาตินับว่ายังเป็นคน มันจับจ้องมองเล็กเซี่ยวหงในดวงตากลอกกลิ้งพลันเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนกล่าวสืบต่อ ในสถานการณ์เช่นนั้นท่านยังไม่ได้สลัดทอดทิ้งเราตอนนี้เราย่อมไม่อาจสลัดทอดทิ้งท่าน เล็กเซี่ยวหงยิ้มออกมาคนย่อมมีมนุษยธรรมสำหรับข้อนี้เขามีความมั่นใจตลอดมา ใต้รากไม้ยังมีหินเขียวค่อนข้างเล็กก้อนหนึ่ง ตกโกมุ้ยกล่าวอีกว่า ลองเคลื่อนย้ายหินก้อนนั้นดูว่าเบื้องล่างมีหีบใบหนึ่งหรือไม่ มีจริง หีบถักสานจากเถาวัลย์ บรรจุเนื้อก้อนหนึ่งไก่ทอดตัวหนึ่งสุราขวดหนึ่งยาสมานแผลห่อหนึ่ง ยังมีนกหวีดอันหนึ่งและจดหมายฉบับหนึ่ง ลักษณะของหวีดพิเศษพิสดารยิ่ง ดูไปคล้ายผิวกายของคนตาย บนจดหมายเขียนข้อความเพียง3ประโยค เป่านกหวีดฟังเสียงสะท้อนเดินไปตามเสียง เล็กเซี่ยวหงดื่มสุราคำหนึ่งกล่าวว่า สุราที่ดี เขาระบายลมหายใจอย่างพึงพอใจกล่าวว่า ดูท่าคนเหล่านี้เตรียมการรอบคอบยิ่ง ตกโกมุ้ยกล่าวว่า พวกมันไม่เพียงเตรียมการวางแผนโดยรอบคอบมีหนำซ้ำเชื่อถือได้แน่นอน ขอเพียงท่านมีข้อตกลงกับพวกมันพวกมันจะรับภาระส่งท่านถึงหมู่ตึก เล็กเซี่ยวหงอดถามมิได้ว่า ข้อตกลงอันใด ข้อตกลงช่วยชีวิต ครั้งนี้มันไม่ได้หลีกเลี่ยงการตอบคำถามเล็กเซี่ยวหงอีกเล็กเซี่ยวหงจึงถามต่อ ท่านตกลงกับหมู่ตึกใด หมู่ตึกฮิวเล้งสัวจึง หมู่ตึกภูตพราย หมู่ตึกภูตพรายมีแต่คนที่ตายแล้วจึงสามารถไปยังสถานที่นั้น เล็กเซี่ยวหงรู้สึกปลายนิ้วเย็นวาวาบแต่อดถามอีกไม่ได้ว่า หรือสถานที่นั้นมีแต่วิญญาณภูตพรายของคนตาย ตกโกมุ้ยยิ้มเล็กน้อยรอยยิ้มลึกลับยิ่งกล่าวว่า เนื่องเพราะสถานที่นั้นมีแต่วิญญาณภูตพราย ดังนั้นไม่เคยมีคนมีชีวิตสอบพบได้ ยิ่งไม่มีคนมีชีวิตกล้าบุกเข้าไป ท่านเล่า เราเมื่อถูกตามล่าย่อมมิอาจไม่ตาย เล็กเซี่ยวหงส่งเสียงดังกล่าวว่า ท่านเมื่อมิอาจไม่ตายเท่ากับเป็นคนที่ตายแล้ว ตอนนี้นับว่าท่านเข้าใจแล้ว เล็กเซี่ยวหงส่ายหน้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจแม้แต่น้อย เขาถือนกหวีดอยู่ในมือดังนั้นยกขึ้นเป่าเบาๆเสียงหวีดแหลมเล็กพลันดังแม้แต่เล็กเซี่ยวหงเองถึงกับใจหายวาบ ยามนั้นที่ไกลตาบังเกิดเสียงหวีดดังมาต้นเสียงดังจากทิศตะวันตกเทือกเขาเงียบสงัดงันคิดจำแนกทิศทางเสียงหวีดไม่ง่ายนัก คนทั้งสองมุ่งไปยังต้นเสียงยิ่งรุดหน้าภูมิประเทศยิ่งสูงชัน เมฆขาวลอยอยู่รอบกายคล้ายตกอยู่ในเมฆขาว หลังจากดื่มสุราครึ่งขวดรับประทานไก่ครึ่งตัวเล็กเซี่ยวหงรู้สึกเรี่ยวแรงคึกคักเข้มแข็ง ไม่ว่าเป็นระยะทางไกลเท่าใดเขาล้วนไปได้ สภาพของตกโกมุยยิ่งมายิ่งเลวร้ายลง แม้แต่เล็กเซี่ยวหงยังสูดได้กลิ่นเน่าเหม็นจากปากแผลมัน แต่เล็กเซี่ยวหงไม่ชิงชังรังเกียจยังคงแบกตกโกมุยเดินทางต่อ ตกโกมุยพลันกล่าวว่า ไซมึงช่วยเสาะย่อมไม่หูหนวก เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่าย่อมไม่ มันย่อมได้ยินเสียงหวีด ดังนั้นมันอาจจะติดตามมาทุกขณะจิต อาจจะ ตกโกมุยกล่าวว่า ท่านเมื่อล่วงรู้เส้นทางเดินแล้วยังคงวางเราลงเถอะ มันกล่าวอย่างเจ็บปวดรวดร้าวว่า ท่านเดินทางเพียงลำพังย่อมไปเร็วกว่า อย่าว่าแต่เราไม่รอดแล้วต่อให้ไปถึงที่นั้นก็ไม่แน่นักว่ามีชีวิตสืบไป นี่เป็นวาจาจากใจจริงมันแต่เล็กเซี่ยวหงคล้ายไม่ได้ยินแม้สักคำเดียว เล็กเซี่ยวหงเดินเร็วกว่าเดิมพลันฝ่าออกจากกลุ่มเมฆรู้สึกเบื้องหน้าสายตากระจ่างจ้า ฟ้าสีครามเบื้องหน้าสดใสดุจชะล้างภูเขาไกลตางดงามราวภาพวาดแต่เล็กเซี่ยวหงกลับใจหายวูบ ที่ปรากฏแก่สายตาเป็นหุบเหวลึกล้ำไม่เห็นก้น ภูเขางดงามราวภาพวาดแม้อยู่เบื้องหน้าแต่ไม่มีทางไปได้ เล็กเซี่ยวหงเก็บหินก้อนหนึ่งโยนลงไปกลับไม่ได้ยินเสียงสะท้อนแม้แต่น้อย เบื้องล่างปรากฏเมฆขาวลอยฟ่องมองไม่เห็นอะไรกระทั่งวิญญาณผู้คนก็มองไม่เห็น หรือหมู่ตึกภูตพรายอยู่ก้นหุบเหวหมื่นวานี้เล็กเซี่ยวหงฝืนยิ้มกล่าวว่า ดูถ้าหากคิดไปยังหมู่ตึกภูตพรายก็ไม่ใช่เรื่องลำบากอันใดขอเพียงท่านกระโดดลงไปจะกลับกลายเป็นคนตายในบัดดล ตกโกมุยหอบหายใจกล่าวว่า ท่านลองเป่านกหวีดอีกครั้งดู เสียงหวีดแหลมเล็กกรีดทำลายความเงียบสงัดและกรีดเมฆขาวขาดจากกัน ในเมฆขาวพลันปรากฏคนผู้หนึ่งขึ้น บนท้องฟ้ามีเมฆขาวใต้หุบเหวก็มีเมฆขาว คนผู้นี้ยืนอยู่หว่างกลางเมฆขาวคล้ายลอยอยู่กลางอากาศก็มิปาน ผู้ใดสามารถลอยอยู่กลางอากาศ มีแต่วิญญาณของคนตายจึงลอยอยู่ได้ เล็กเซี่ยวหงระบายลมหายใจพลันพบว่าฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวได้มีหนำซ้ำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว คล้ายเหาะเหินมาตามลมชั่วพริบตาสามารถจำแนกสีสันเสื้อผ้าและสังเกตเขาหน้าได้ แต่มันไม่มีใบหน้าใบหน้ากลับถูกดาบปาดราบเรียบคนที่ไม่เคยเห็นมันกับตาไม่มีวันคาดเดาออกว่าเป็นใบหน้าอย่างไร ขวัญของเล็กเซี่ยวหงกล้าแข็งไม่น้อยแต่พอเห็นใบหน้านี้ถึงกับเข่าอ่อนระทวยแทบพลัดตกลงสู่ก้นหุบเหว เล็กเซี่ยวหงก็พบว่าตกโกมุยบนหลังสั่นระริกยามนั้นคนผู้นั้นเดินมาถึงเบื้องหน้าแล้ว คนผู้นั้นแม้ขึ้นมาบนหน้าผาท่าร่างยังลอยพลิ้วเท้าห่างจากพื้นอย่างน้อยครึ่งเฉีย เล็กเซี่ยวหงเข้าใจว่ายุทธจักรมียอดฝีมือที่มีวิชาตัวเบายอดเยี่ยมที่สุด3คนคือสีคงเตี้ยแชร์ใส่มึงช่วยสอบและตนเอง ตอนนี้เล็กเซี่ยวหงเพิ่งทราบว่าเขาคิดผิดไป วิชาตัวเบาคนผู้นี้ประหลาดพิสดารเช่นเดียวกับใบหน้ามัน หากไม่ใช่เห็นกับตาไม่มีวันคาดคิดได้ ตอนนี้มันกำลังจับจ้องมองเล็กเซี่ยวหง ดวงตาทั้งคู่ดูไปคล้ายปล่องภูเขาไฟที่ยังพ่นลาวาออกมาทั้งร้อนระอุและอันตราย ยามเผชิญหน้ากับคนผู้นี้เล็กเซี่ยวหงไม่ทราบสมควรกล่าวกระไรดี ตกโกมุยพลันถามว่า ท่านคือเกาหุนไฉเจี้ยทูตกวักวิญญาณของหมู่ตึกภูติพราย คนผู้นั้นผงกศีรษะจึงกล่าวต่อ เราเรียกว่าตกโกมุย วิญญาณของเรามาแล้ว ในที่สุดคนผู้นั้นเอ่ยปากแล้วมันกล่าวว่า เราทราบว่าท่านต้องมา ซุ้มเสียงมันเชื่องช้าพิกลทั้งติดขัดลำบากเนื่องเพราะมันไม่มีริมฝีปาก คนที่ไม่เคยเห็นมันก็ไม่มีวันคาดเดาออกว่าคนที่ไม่มีริมฝีปากตอนพูดจามีลักษณะอย่างไร ตกโกมุยกระทั่งชมดูยังไม่กล้าชมดูมากความ ทูตกวักวิญญาณพลันแค่นหัวร่อกล่าวว่า ท่านไม่กล้ามองดูเราเนื่องเพราะเราอัปลักษณ์เกินไป ตกโกมุยรีบปั้นรอยยิ้มกล่าวว่า เราไม่ เมื่อไม่ก็มองดูหน้าเราคอยฟังวาจาเรา ตกโกมุยได้แต่จ้องมองใบหน้ามันแต่ไม่ได้เอ่ยปากเนื่องเพราะหลอดคอและกระเพาะมันหดตัว กระทั่งซุ้มเสียงยังไม่อาจเปล่งออกมา ทูตกวักวิญญาณยิ้มออกมามันคล้ายชมชอบสีหน้าท่าทีหวาดหวั่นขลาดกลัวของผู้อื่นชมชอบให้ผู้อื่นกลัวมัน แต่รอยยิ้มของมันพลันชะงักค้างกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านความจริงสมควรมาคนเดียวตอนนี้ไฉนมีสองคน ตกโกมุ้ยยังไม่เอ่ยปากคำถามนี้มันไม่สามารถตอบได้ ทูตกวักวิญญาณกล่าวว่า ท่านรั้งอยู่มันต้องไป ตกโกมุ้ยปลุกปลอบกำลังขวัญกล่าวว่า มันก็ไม่ไป มันก็ไม่ไปท่านต้องไป เรามีข้อตกลงกับพวกท่าน เป็นพวกท่านกำหนดข้อตกลงขึ้นเอง ทูตกวักวิญญาณกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านมีข้อตกลงมันไม่มี มันเป็นสหายของเราเงินค่าป่วยการของมันเรายินดีจ่ายแทนมันให้มันได้หลบภัยในหมู่ตึก จ่ายตอนนี้ จ่ายเมื่อใดก็ได้เราพก ทูตกวักวิญญาณพลันตัดบทว่า ต่อให้จ่ายตอนนี้ก็สายเกินการ ผู้ใดว่ากัน เราว่าเอง แต่มันมาถึงที่นี้ไม่อาจกลับไปอีก ทูตกวักวิญญาณกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านคิดช่วยมันท่านก็ไปเองมันสามารถรั้งอยู่ มันไม่มีริมฝีปากซุ้มเสียงของมันคล้ายมาจากขุมนรกผ่านการแผดเผาจากไฟปีศาจไม่มีวันแปรเปลี่ยนกลับกลาย เล็กเซี่ยวหงพลันร้องดังๆว่า ข้าพเจ้าไปเอง เขาวางร่างตกโกมุ้ยลงเบาๆตบเสื้อผ้าที่สวมใส่บอกไปเป็นไปจริงๆ ตกโกมุ้ยพลันฉุดรั้งเล็กเซี่ยวหงไว้หอบหายใจกล่าวว่า ท่านรั้งอยู่เราไปเอง เล็กเซี่ยวหงยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าพเจ้าข้าพเจ้าเมื่อสามารถมีชีวิตถึงที่นี้ก็ต้องมีหนทางกลับไปได้ เราทราบว่าท่านไม่นำพากับความเป็นตายแต่เรากลัวตายอย่างยิ่ง เล็กเซี่ยวหงชิงกล่าวว่า แต่ตอนนี้ท่านไม่กลัวแล้ว เนื่องเพราะจะอย่างไรเราไม่มีชีวิตยาวนานมิสู้ยกโอกาสอยู่ในหมู่ตึกภูตพรายให้กับท่าน ข้าพเจ้าเข้าใจเจตนาของท่านเพียงแต่ ท่านไม่ยินยอม เล็กเซี่ยวหงยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าสามารถคบหาเป็นสหายกับคนที่ไม่ยอมรับผู้ใดเป็นญาติก็พึงพอใจแล้ว น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าไม่มีนิสัยให้สหายตายแทนข้าพเจ้า ดังนั้นท่านต้องไปแน่นอน ข้าพเจ้าต้องไปเร็วกว่าท่าน ทูตกวักวิญญาณจับจ้องมองคนทั้งสองดวงตาทอแววชิงชังรังเกียจอย่างบอกไม่ถูก มันรังเกียจน้ำใจสหายรังเกียจเรื่องดีงามทั้งมวลในโลกเช่นเดียวกับค้างคาวรังเกียจแสงอาทิตย์ ทันใดที่ไกลตาบังเกิดเสียงร้องดังว่า นำพวกมันเข้ามานำเข้ามาทั้งสองคน ซุ้มเสียงสดใสดังมาจากในเมฆขาวในเมฆขาวพลันปรากฏเงาร่างสีแดงจางๆอีกสายหนึ่ง ทูตกวักวิญญาณถามว่า ผู้ใดให้นำพวกมันเข้าไปทั้งสองคน ซุ้มเสียงสดใสตอบว่า เล่าต่อปาจื้อเจ้าพ่อดาบเก่า คำนี้คล้ายมนต์ขลังนำเล็กเซี่ยวหงเข้าสู่อาณาจักรอีกแห่งหนึ่ง ไม่มีผู้ใดลอยตัวอยู่กลางอากาศและไม่มีผู้ใดสามารถเหาะเหินเดินเวหาจริงๆ ทูตกวักวิญญาณก็เป็นคนไม่ใช่วิญญาณภูตผีที่เลื่อนลอย มันมาได้อย่างไรเล็กเซี่ยวหงพอติดตามทูตกวักวิญญาณไปเพิ่งพบว่า ในเมฆขาวมีลวดเหล็กกล้าหยาบใหญ่เส้นหนึ่ง เชื่อมโยงระหว่างหน้าผาสองฟากข้าง นี่เป็นสะพานของพวกมันสะพานที่ทอดจากโลกมนุษย์สู่ประตูของภูตพราย หน้าผาด้านนี้มีตะกร้าหวายขนาดใหญ่ใบหนึ่งจัดทำล้อเลื่อนเกี่ยวตาขอแขวนอยู่บนลวดเหล็ก หน้าผาด้านนี้ค่อนข้างสูงกว่า พอแก้เชือกเส้นหนึ่ง ตะกร้าไม้ไผ่จะเลื่อนไปยังฝั่งตรงข้าม ตอกโกมุยอยู่ในตะกร้าไม้ไผ่แล้วทูตกวักวิญญาณถลึงจ้องตามองเล็กเซี่ยวหงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านคิดนั่งเข้าไปหรือไม่ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีเท้าใหญ่ต้องนั่งตะกร้าไป หากพลัดตกลงไป จะไม่มีเท้าแล้ว ข้าพเจ้าดูออก ทูตกวักวิญญาณกล่าวว่า ไม่เพียงไม่มีเท้า กระทั่งซากศพยังไม่มี หากพลัดตกลงไปจะกลับกลายเป็นก้อนเนื้อแหลกเหลว ข้าพเจ้าคาดเดาออก ลวดเหล็กเส้นนี้ลื่นยิ่ง ลมภูเขารุนแรงยิ่ง ไม่ว่าวิชาตัวเบาสูงเยี่ยมปานใดหากเดินบนเส้นลวดอาจพลัดตกลงไป เล็กเซี่ยวหงยิ้มออกมากล่าวว่า ท่านเคยพลัดตกลงไป ไม่เคย ท่านชมชอบข้าพเจ้า ทูตกวักวิญญาณแค่นหัวร่อเล็กเซี่ยวหงกล่าวอย่างเฉยชาว่า ท่านเมื่อไม่เคยพลัดตกลงไปทราบได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าต้องพลัดตกลงจากเส้นลวด ท่านเมื่อไม่ชมชอบข้าพเจ้าใหญ่ต้องกังวลสนใจความเป็นตายข้าพเจ้า ตกลงท่านไปก่อน ท่านจะติดตามหลังรอดูข้าพเจ้าพลัดตกลงไป ทูตกวักวิญญาณแค่นหัวร่อกล่าวว่า โอกาสเช่นนี้มีไม่มากนักเราย่อมไม่ยอมพลาดการชมดู ลวดเหล็กลื่นจริงๆลมภูเขาก็รุนแรง ขณะที่คนเดินอยู่บนเส้นลวดคล้ายเปลวเทียนในสายลม สายตายามกวาดมองทั้งสี่ด้านล้วนเป็นเมฆขาวลอยฟ่องแผ่นฟ้าแผ่นดินคล้ายส่ายไหว คิดเดินบนเส้นลวดอย่างมั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายดายจริงๆยิ่งเป็นเรื่องไม่ง่ายดายเล็กเซี่ยวหงยิ่งชมชอบทดลอง เล็กเซี่ยวหงเดินไม่เร็วเนื่องเพราะการเดินเร็วง่ายกว่าเดินช้า ดังนั้นจงใจเดินช้าๆคล้ายเดินทอดน่องบนทางหลวงราบเรียบสายหนึ่ง ทูตกวักวิญญาณได้แต่ติดตามหลังดังนั้นเล็กเซี่ยวหงยิ่งปลอดโปร่งใจกว่าเดิม ลมพัดผ่านใต้ขากางเกงเมฆขาวลอยผ่านหน้าไป รู้สึกในแผ่นฟ้าแผ่นดินไม่มีเรื่องคู่ควรกับการกลัดกลุ้มกังวล หลอดเสียงเล็กเซี่ยวหงความจริงใช้การไม่ได้ดังนั้นตั้งแต่อายุ9 ขวบก็ไม่ได้ร้องเพลงอีก แต่ตอนนี้เล็กเซี่ยวหงพลันบังเกิดความปรารถนาใคร่ร้องเพลงเมื่อวัยเด็กออกมา มวยมวยแบกตุ๊กตาทารกเดินดูดอกไม้ภายในสวน พลันได้ยินเสียงหวีดลมหอบหนึ่งโชยพัดผ่านเบื้องบนศีรษะปรากฏคนผู้หนึ่งละลิ้วลงที่เบื้องหน้าเป็นคนที่ไม่มีใบหน้านั้นทูตกวักวิญญาณกล่าวเสียงเย็นชาว่า นี่ไม่ใช่เสียงเพลง หากแต่เป็นเสียงร้องของลา เล็กเซี่ยวหงเปล่งเสียงหัวร่อกล่าวว่าที่แท้ท่านก็มีเวลาทนทานไม่ได้นับว่าประเสริฐแท้ เขาส่งเสียงร้องอีกครามีหนำซ้ำร้องดังกว่าเดิมว่า ตุ๊กตาร้องไห้เรียกมารดานกน้อยบนต้นไม้หัวร่อร่า ทูตกวักวิญญาณจับจ้องมองเล็กเซี่ยวหงอย่างเย็นชา รอจนเล็กเซี่ยวหงร้องจบพลันถามว่า ท่านคือเล็กเซี่ยวหง เล็กเซี่ยวหงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ข้าพเจ้าพอร้องเพลงท่านก็จดจำข้าพเจ้าออกหรือเสียงเพลงของข้าพเจ้ายังมีชื่อกว่าตัวข้าพเจ้า ท่านคือเล็กเซี่ยวหงจริงๆนอกจากเล็กเซี่ยวหงแล้วยังมีผู้ใดสามารถร้องเพลงได้เช่นนี้ ทูตกวักวิญญาณถามอีกว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าเราเป็นใคร ยิ้มพลางกล่าวสืบต่อ ในโลกแม้มีคนไม่รักหน้าไม่น้อยแต่ยังไม่มีผู้ใดกระทำได้อย่างถ่องแท้เช่นท่าน ดวงตาทูตกวักวิญญาณคล้ายมีเปลวไฟเผาผลาญอีกคราพลันถอนปิ่นไม้สีดำลงจากมุ่นมวยผมอันหนึ่งแทงใส่เล็กเซี่ยวหง กระบวนท่ามันดูเผินๆไม่พลิกแพลงพิสดาร ทั้งไม่มีท่าแปรเปลี่ยนอันใดแต่รวดเร็วยิ่งรวดเร็วจนสุดคาดคิดคำนวณ เล็กเซี่ยวหงไม่ทันถดถอยและไม่อาจถลันหลบได้แต่ยื่นมือออกใช้นิ้วสองนิ้วคีบคราหนึ่ง นี่เป็นยอดวิชาที่ไม่เคยคว้าน้ำเหลวมาก่อน ครั้งนี้กลับคว้าน้ำเหลว ปิ่นไม้สีดำธรรมดาอันหนึ่งคล้ายแปลเปลี่ยนเป็นสองอันแยกย้ายแทงใส่ดวงตาเล็กเซี่ยวหงดุจสายฟ้า หากอยู่บนพื้นดินกระบวนท่านี้ไม่ใช่ไม่อาจหลบเลี่ยง แต่ตอนนี้ใต้เท้าไม่ใช่พื้นดินอันหนักแน่น หากแต่เป็นลวดเหล็กที่ลื่นไถลเส้นหนึ่ง เล็กเซี่ยวหงขยับกายวูบก็ไม่สามารถยืนหยัดมั่น ตีลังกาพลัดตกลงไปร่วงหล่นลงสู่หุบเหวลึกล้ำสุดหยั่งคาด หากพลัดตกลงไปจะกลับกลายเป็นก้อนเนื้อแหลกเหลวแต่เล็กเซี่ยวหงไม่ได้กลับกลายเป็นก้อนเนื้อแหลกเหลว ทูตกวักวิญญาณก้มศีรษะลงก็เห็นเท้าข้างหนึ่งเกี่ยวอยู่บนเส้นลวด ร่างเล็กเซี่ยวหงคล้ายปลาที่ถูกเกี่ยวอยู่บนตะขอแกว่งไปแกว่งมาตามสายลม แต่เล็กเซี่ยวหงคล้ายไม่นำพากลับรู้สึกน่าสนใจยิ่งร้องเพลงอีกครา โยกเยกเอ่ยโยกเยกถึงสะพานงั่วพัวงั่วพัวเรียกเราเป็นตุ๊กตาหอม เขาไม่ได้ร้องต่อเนื่องเพราะจำเนื้อร้องต่อจากนี้ไม่ได้ ทูตกวักวิญญาณกล่าวว่า ดูท่าท่านเป็นเล็กเซี่ยวหงจริงๆ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่า ตอนนี้แม้ยังเป็นเล็กเซี่ยวหงรอสักครู่ไม่แน่นักว่าจะกลับกลายเป็นก้อนเนื้อแหลกเหลว ท่านไม่กลัวตายจริงๆ เล็กเซี่ยวหงกล่าวว่าไม่จริง เสียงหวืดเมื่อหมุนตัวดุจกังหันกลับขึ้นยืนบนลวดเหล็กอีกครายิ้มพลางกล่าวว่า ดูท่าท่านไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าตกตายจึงยั้งมือไว้ไมตรี ทูตกวักวิญญาณกล่าวเสียงเย็นชาว่า เราเพียงต้องการให้ท่านทราบเรื่องหนึ่ง เรื่องอันใด เราต้องการให้ท่านทราบว่าไซมึงช่วยเสาะไม่ใช่มือกระบี่ไร้ผู้ต่อต้านเรายังเร็วกว่ามัน เล็กเซี่ยวหงไม่ได้ยิ้มอีกดวงตาทอแววประหลาดพิกลชนิดหนึ่งเพ่งตาถามว่า ท่านที่แท้เป็นใคร คนที่ไม่รักหน้า มันไม่มีใบหน้าสีหน้าย่อมปราศจากความรู้สึก แต่ในซุ้มเสียงของมันคล้ายแฝงความโศกเศร้าเสียใจอย่างบอกไม่ถูก เล็กเซี่ยวหงขณะจะถามอีกทูตกวักวิญญาณพลันลอยตัวขึ้นดุจวิหกเหินหายลับไปในเมฆขาว เมฆขาวลอยฟ่องเล็กเซี่ยวหงยืนเสื่องซึมเศร้าในกลุ่มเมฆไม่ทราบคิดอะไร เนิ่นนานให้หลังจึงเริ่มเดินต่อในที่สุดบรรลุถึงฝั่งตรงข้าม เห็นริมหน้าผาปักไม้ไผ่สองลำผูกด้ายแดงเส้นหนึ่งทอดขวางหน้าที่ไกลตาพลันบังเกิดซุ้มเสียงดังว่า เมื่อผ่านด้ายเป็นตายเส้นนี้ท่านจะเป็นคนที่ตายแล้ว ซุ้มเสียงมันเย็นเยียบดุจคมดาบกล่าวว่า ดังนั้นท่านทางที่ประเสริฐใคร่ครวญอีกคราจะเดินเข้าไปหรือหวนกลับไป เล็กเซี่ยวหงก็ถามตนเองในใจ เราจะบุกผ่านไปหรือหวนกลับไป หากบุกผ่านด้ายแดงจะกลับกลายเป็นคนตาย หากหวนกลับเส้นทางเมื่อขามาก็มีแต่หนทางตายสายเดียว เล็กเซี่ยวหงจับจ้องมองด้ายแดงเบื้องหน้ารู้สึกปลายนิ้วเย็นเฉียบ ด้ายแดงเส้นนี้เพียงกระทบก็ขาดจากกัน แต่ในโลกมีสักกี่คนสามารถพุ่งผ่านไป เล็กเซี่ยวหงพลันหัวร่อออกมากล่าวว่า บางครั้งเราคิดตายทุกวันแต่ตายไม่สำเร็จ คิดไม่ถึงวันนี้กลับตายได้ง่ายดายปานนี้ ในเสียงหัวร่อเดินผ่านด้ายแดงไปอย่างปลอดโปร่งเข้าสู่อาณาจักรที่เขาไม่เคยคิดฝันมาก่อน เข้าสู่อาณาจักรของคนที่ตายแล้ว สายตายามกวาดมองรอบกายเวิ้งว้างว่างเปล่า มองไม่เห็นอันใดกระทั่งทูตกวักวิญญาณก็ไม่ทราบไปที่ใด นี่ที่แท้เป็นสถานที่ใด หรือเรากลับกลายเป็นคนตายแล้วจริงๆเล็กเซี่ยวหงยืดอกก้าวยาวๆไปเบื้องหน้าร้องเพลงอีกครา ม่วยม่วยแบกตุ๊กตาทารกเดินดูดอกไม้ ไม่ทันร้องจบพลันได้ยินเสียงครวญครางดังว่า วิงวอนท่านละเว้นเราเถอะ